พูดถึงอวิชชาและวิชชา ว่าอวิชชา เราก็คิดว่าวิชชา ตัวนั้นเป็นตัวรู้แจ้ง แต่ท่านพูดนี่ มันตัวเดียวกันท่านว่างั้น นั่น อวิชชากับวิชชานี่ ถ้าเราจะแยกแยะมันก็แยกได้ นั่นวิชชาคือตัวรู้แจ้ง อวิชชาคือตัวไม่รู้ แต่เรายังไม่หลงในสมมุติอยู่ทั้งสองด้านมันก็เท่าเก่ามันท่านว่ามันต้องวางทั้งสองระหว่างอวิชชาและวิชชา เพราะนี้ติดสมมุติ เห็นไหม นี่ก็คือสมมุติ อวิชชาก็คือสมมุติไงวิชชาก็คือสมมุตินี่เห็นไหมล่ะผู้ปฏิบัติไปถึงจุดนั้นจะทราบ มรรคแปดศีลสมาธิปัญญา มันก็เป็นสมมุติเป็นเพียงสมมุติสมมุติฐานในทางเดิน นั่น ท่านก็พูดถูกเห็นไหมล่ะ นี่อวิชชา นี่วิชชา เราจะไปบอกว่า ทิ้งอวิชชาทำลายอวิชชาเหลือวิชชาไม่ได้เห็นไหมล่ะ มันก็เหมือนกับตัวเดียวกันระหว่างอวิชชาและวิชชาท่านว่านั่นมันต้องทิ้งหมดทิ้งทวนนี่ตัวดี นี่ตัวชั่วเห็นไหมล่ะทิ้งทวนทั้งสองด้าน นั่นเห็นไหมล่ะ นั่นเป็นเพราะกาพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เป็นอย่างนั้นได้ฟังอัดฟังธรรม นี่ภาคปฏิบัติ แต่ส่วนมากจะเป็นภาคปริยัติ แต่ถ้าภาคปฏิบัตินอกธรรมนอกวินัยล่ะ มันก็ไม่ลงอีก นี่แหละนี่ที่เรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา สำหรับหลวงปู่นะ มีปัจจุบันย่อมมี ปฏิบัติแบบลำบาก ทรงมรรคทรงผลก็ลำบากยากเย็นที่สุด ย่อมที่จะมีในกึ่งพุทธกาล เตสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาปฏิบัติแบบสบายบรรลุธรรมง่าย หลวงปู่ก็เลยไม่ค่อยลงใจเท่าไหร่ เพราะนี่พระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว ถ้าเรามีความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธากล้าใช่ ศรัทธากล้าในธรรมในวินัยหรือไม่นะ ถ้าจะกล้าศรัทธากล้าในธรรมในวินัยหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลสละเป็นสละตายทานบารมีขั้นปรมัตถ์ศีลบารมีขั้นปรมัตถ์ปัญญาบารมีขั้นปรมัตถ์เอาที่ ให้มันถึงที่สัจจะบารมีขั้นปรมัตถ์ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ทรงมรรคทรงผลขอตายซะ ขณะนี้เดียวนี้ เห็นไหมพระพุทธเจ้า ถ้าไม่สามารถตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณได้จะไม่ลุกจากที่ เห็นไหมล่ะสัจจะขั้นปรมัตถ์ แม้นเลือดจะเหือดแห้งไป กระดูกจะผุพังไปร่างกายแตกสลายไป เราก็จะไม่ลุกจากที่ถ้าไม่บรรลุโพธิญาณ ขนาดไหนระดับไหนน่ะขั้นปรมัตถ์เรากล้าไหมล่ะ นั่น สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ต่อพระพุทธเจ้าภาษาธุนั่นอันนี้พระพุทธเจ้านี่ ระดับที่จะต้องสละเป็นสละตาย6 ปีเต็ม